มาค่ะพี่น้องเรียกได้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับแห่โฟกัสนะคะสำหรับเลขป้ายหน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสำหรับในมื้อวานนี้ค่ะพี่น้องวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะอ่านี่ละทางด้านพ่อเอกเพิ่นก็ได้มีการถ่ายภาพนี้ลงเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นภาพนี่ละการติดป้ายหน้าบ้านหน้าบ้านของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงซึ่งแอดมินได้เบิ่งได้เห็นแล้วค่ะพี่น้องป้ายบักใหญ่นะคะซึ่งสีที่อ่าได้เบิ่งได้เห็นค่ะพี่น้องเป็นเหมือนสีทองนะคะเหมือนสีดองทองแล้วก็เป็นสีดำเนาะพี่น้องเนาะหลายคนก็บอกว่าสีทองนี่ถือว่าอ่าคันได้อยู่หน้าบ้านเนาะพี่น้องเนาะนะคะเงินสิไหลเข้ามาเทมาถือว่าเป็นสิริมงคลให้แก่บ้านหลังนั้นอย่างมากหลายคนเชื่อว่าจังซั่นแล้วนี่แหละค่ะพี่น้องแอดมินก็ได้เบิ่งโอ้ยเป็นป้ายที่สวยงามมากๆแต่ว่า มี เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านหลายคนพากันแห่โฟกัสแห่โฟกัสสำหรับตัวเลขป้ายหน้าบ้านของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะได้เขียนแบบบ้านเลขที่หมู่แบบอย่างชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับป้ายหน้าบ้านเดี๋ยวแอดมินสิอ่านสู่พี่น้องฟังนะคะว่าอ่าเขียนว่าจังใดแน่นะคะจากที่เบิ่งค่ะพี่น้องก็เขียนว่าบ้านอุ๋งอิ๋งรัตนาพรนะคะบ้านเลขที่หนึ่งเก้าเก้าหมู่สี่บ้านหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษค่ะพี่น้องนะคะฟังอีกที่หนึ่งบ้านอุ๋งอิ๋งรัตนาพรนะคะบ้านเลขที่หนึ่งเก้าเก้าหมู่สี่นะคะบ้านหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่แหละค่ะพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็พากันแห่โฟกัสตรงตัวเลขนี่ล่ะนะคะตัวเลขอีหยังก็คือบ้านเลขที่ของอุ๋งอิ๋งหนึ่งเก้าเก้าค่ะพี่น้องหมู่ที่สี่จังสี่แม้เอากับปังปังมันมันกันทุกคนบ่แน่อาจจะมาก็เป็นไปได้คันเว้าถึงว่าหนึ่งเก้าเก้าค่ะพี่น้องหลายคนสิตีเป็นตัวเลขใด คันเป็นแอดมิน แน่นอนว่าแอดมินนี่บ่มักเลขเบิ่นเชื่อว่าหลายคนก็คือสิบ่มักเลขเบิ่นคือกันหลายคนอาจจะโฟกัสหนึ่งเก้าบ่ค่ะพี่น้องนะคะแม่นบ่สะเนาหนึ่งเก้าแล้วคันบอกว่าหมู่สี่เด้นะคะหมายถึงตัวเลขใด นะคะหาโตมาใส่เลขสี่เอาแต่ว่าคันบอกว่าหมู่สี่นี่หลายคนอาจจะพากันบอกว่าศูนย์สี่บ่จังสันแหมเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอย่างที่แอดมินเคยบอกไปก่อนหน้านี้หลายต่อหลายคลิปค่ะพี่น้องว่าคันห้าสมมุติว่าซื้อหนึ่งเก้าอย่าลืมซื้อหนึ่งหกนำเพราะว่าอีหยังว่าติเลขหกกับเลขเก้านั้นคือตัวเดียวกัน เคล็ดลับแบบนี้นี่แอดมินเห็นมาดูแล้วเด้ค่ะพี่น้องแล้วมันเกิดขึ้นจริงๆเนาะพี่น้องเนาะอย่างนี้ล่ะเราเห็นเลขเก้า เนาะพี่น้องเนาะเราต้องซื้อเลขหกนำจังซี่ล่ะเอากาตามนั้นค่ะพี่น้อง ปังๆมันๆกันทุกคนสำหรับคนที่ได้เข้ามาเบิ่งในคลิปนี้สำหรับในวันนี้วันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นมื้อแรกของเดือนธันวาคมนะคะแล้วนี่ล่ะบ่อยากให้หลายคนได้พลาดกันวันทออะไรดีๆแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะไม่ได้มีมาบ่อยๆเนี่ยนี่ล่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลขที่ถือได้ว่าสวยงามมากๆแล้วก็เอามาติดแบบ มื้อก่อนมื้อเลขสิออกมื้อหนึ่งจั่งซี้แหมเนาะพี่น้องเนาะหลายคนก็เลยพากันนี่ล่ะแห่โฟกัสตัวบันที่นี่สิพลาดได้จั่งใดเชื่อว่าหลายคนนี่ซื้อกันไว้อยู่แล้วล่ะแต่ว่าบางคนนี่บ่แน่เด้ค่ะพี่น้องซื้อเลขเบิ้ลอีหลีเก้าเก้าจั่งซี้แหมอันนี้ก็แล้วแต่สิพิจารณาเนาะพี่น้องเนาะเอานี่ล่ะในฝั่งของทางด้านพ่อแม่อุ๋งอิ๋งก็ได้มีการโพสต์นะคะว่าเสร็จเรียบร้อยสวยงามตามหลักฮวงจุ้ยนะคะขอบเป็นลายดอกลำดวนนะคะดอกไม้ประจำจังหวัดถ้าใครที่มีความรู้เรื่องป้ายจะทราบดีป้ายเป็นหินแผ่นเต็มไม่มีรอยต่อเป็นจังไดคะพี่น้องอ่าตรงตรงขอบนี่สิเป็นลายดอกลำดวนซึ่งดอกลำดวนนี่สิเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะโอ้คนที่คิดแบบเฮ็ดป้ายก็ถือว่าคิดออกมาได้ดีเนาะพี่น้องเนาะถือได้ว่าสุดยอดมากๆนะคะสำหรับความหมายนี่ก็ดีเอาโลดละค่ะพี่น้องนะคะดีเอาโลดละเนาะพี่น้องเนาะอย่างนี่ละการที่ได้มีการเอาดอกลำดวนนะคะมาประดับทำเป็นขอบเนาะพี่น้องเนาะตกแต่งทำเป็นขอบลวดลายดอกลำดวนนี่ก็ถือว่าเป็นอีหยังที่สิริมงคลแล้วเพราะว่าดอกนี้ก็เป็นดอกประจำจังหวัดศรีสะเกษนำนะคะแล้วก็สำหรับสีค่ะพี่น้องสีนี่เหมือนเหมือนมีอ่าสีว่าจังไดล่ะเป็นสีทองนะคะเหมือนเป็นสีทองแล้วก็สีดำถือว่าสวยงามมากๆเนาะพี่น้องเนาะเอากาตามนั้นแหละค่ะพี่น้องสำหรับบ้านหอบฝันของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็สิค่อยๆต่อเติมให้เฮาได้เบิ่งได้เห็นไปเรื่อยๆวันเถาะนะคะเรียกได้ว่าเงินที่แม่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนพากันเฮ็ดมาลัยให้น้องหรือว่าจะเป็นการที่หลายคนมีการให้ทิปน้องนี่แหละค่ะพี่น้องจงภูมิใจได้เลยนะคะว่าน้องได้ไปแต่ละบาทนี่ล่ะน้องก็เอามาเฮ็ดเรือนมาสร้างเรือนมาต่อเติมเรือนเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะนะคะเอากะนั่นล่ะนะคะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ถือได้ว่าเป็นเด็กที่ขยันนะคะแล้วก็มีความสามารถเป็นเด็กน้อยกตัญญูเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็สมแล้วล่ะที่น้องมีซุมื้อนี้น้องได้เทิงรถน้องได้เทิงบ้านจั่งซี้แหมเนาะพี่น้องเนาะเป็นเด็กน้อยที่เอิ้นว่าไม่หยุดความพยายามของตัวเองนะคะเอากาตามนั้นแล้วก็พี่น้องก็ดีใจกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนำหลังจากนี้ก็ขอให้นี่ล่ะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเทมานะคะเงินทองไหลมาเทมาวันถอสิ่งที่ไม่ดีขอให้ออกไปจากอ่าครอบครัวน้องเนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้นี่ล่ะนะคะน้องได้มาหลายๆก่อนเก่าเนาะพี่น้องเนาะเอาก็ฝาก เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนคอยเบิ่งคอยติดตามคอยสนับสนุนสำหรับเด็กน้อยคนนี้นำเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มื้อนี้วันที่หนึ่งธันวาคมนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นมื้อแรกของเดือนสุดท้ายของปีนี้แล้ววันเถาะเพราะฉะนั้นอันใดที่ยังบ่ทันได้เฮ็ดนะคะก็ฟ้าวเฮ็ดหลายคนบอกว่าสิ่งที่ในปีนี้อันที่ข่อยบ่ทันได้ได้เลยก็คือถูกเลขหลายคนว่าจั่งซั้นซื้อมาทั้งเบิดทั้งเบิดประมาณจักงวดล่ะนะคะสิบสองเดือน เนาะพี่น้องเนาะว่าท่านได้ถือจักเที่ยอยู่หลายคนว่าจังซั่นแอดมินก็เลยคิดว่าเอ้าคนหยังมันสิดวงซวยขนาดนี้ มันมีอีหลีเด้ค่ะพี่น้องมันมีจริงๆเด้เนาะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นนะคะก่อนสิซื้อเนาะพี่น้องเนาะให้เบิ่งดวงของเจ้าของซะก่อนนะคะแม่นคนดวงดีค่ะพี่น้องหมู่เจ้าเชื่อบ่คันคนดวงดีนี่แม่นตัวเลขสิไปลี้อยู่ไสเพิ่นก็หาซื้อจนถูกเลยค่ะพี่น้องแต่ว่าคันคนที่ดวงบ่ดีแม่นตัวเลขสิอยู่ต่อหน้านี่ล่ะเพิ่นก็บ่ซื้ออย่างที่แอดมินได้เอาตัวเลขมานำเสนอสู่พี่น้องฟังแอดมินก็บ่สามารถรับรู้ได้ค่ะพี่น้องว่าสำหรับตัวเลขนี้มันจะออกหรือมันจะไม่ออกเนาะพี่น้องเนาะโอ้คันแอดมินรู้ว่ามันมันสิออกตัวนี้นี่แอดมินก็คือเอามาให้ เอฟ ซี แฟนคลับซื้อคักๆแล้วแต่ว่าอันนี้ก็พอได้เป็นแนวทางบางคนอาจจะบ่มักบางคนอาจจะมักอันนี้ก็แล้วแต่สิพิจารณาเนาะพี่น้องแต่ว่าหลายคนมองว่าอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับอุ๋งอิ๋งนะคะมักสิแบบเกี่ยวกับเรื่องโชคเรื่องลาภอยู่ตลอดหลายคนก็ว่าซื้อกันไว้ก็ยังดีหลายคนว่าจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะเอากะตามนั้นแหละค่ะพี่น้องเรียกได้ว่าสำหรับในช่วงนี้หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ไปทำการแสดงทุกมื้ออีหลีนะคะโดยเฉพาะในเดือนนี้เดือนธันวาคมค่ะพี่น้องตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดแทบสิบ่ได้พักบ่แม่นแทบสิบ่ได้พักไม่ได้พักเลยคิวงานนี่แน่นแบบก็คือผู้ใดที่สิมีการว่าจ้างในเดือนนี้อดค่ะพี่น้องต้องไปเป็นเดือนใหม่ต้องไปเป็นปีหน้าแล้วล่ะเพราะว่าเดือนนี้ก็คือเต็มนะคะเต็มบ่มีที่ว่างเลยเนาะพี่น้องเนาะก็ส่งกำลังใจให้สำหรับศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำก็ไว้งานหลายเฮ็ดให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่างานเยอะเงินก็เยอะเช่นกันเนาะพี่น้องเนาะเอากะตามนั้นแหละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็เข้ามาสวัสดีค่ะ